โอ้ลืม สวัสดีนิว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวในช่วงเวลายามเย็นนะคะ ชมบรรยากาศที่ ดวงอาทิตย์ลาขอบฟ้าแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะมืดนะคะ ความมืดก็จะเริ่มมาเยือนนะคะ บรรยากาศบ้านสวน 3 สาวนะคะ ท่านคะเสียงดังค่ะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะอยู่ใกล้ถนนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ สวัสดีนิวแล้วก็สวัสดี ยายติ๋วสตอรี่นะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ ในช่วงเวลาเย็น บรรยากาศดีๆ เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ตอนช่วงกลางวันนี้อบอ้าวนะคะ แต่ว่าตอนเย็นมาก็เริ่มที่จะอากาศเย็นสบายมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับ 3 สาวด้วยนะคะ 3 สาวก็ตามหาเวลาตามหาหลักกิโลเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีคุณนิวนะ สวัสดียายติ๋วสตอรี่นะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ สวัสดียายหอมหวานนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ 418 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ 119 ล้านดวงใจ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ 94 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับ 3 สาวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ช่วงยามเย็นนะบรรยากาศดีชมบรรยากาศที่ ความมืดกำลังเริ่มมาเยือนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ ขอบคุณ 105 ล้านดวงใจ 130 ล้านดวงใจนะคะยายติ๋วก็สวัสดียายหอมหวานนะคะ สวัสดีทุกๆ คนเลยค่ะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกช่วงทุกเวลาที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวนะคะ 3 สาวก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ยายติ๋วก็ส่งสติกเกอร์มารัวๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ บรรยากาศดียามเย็นบ้านสวนนะคะ มาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศยามเย็นมองท้องฟ้าท้องทุ่ง ต้นไม้ยามเย็นนะคะ บรรยากาศเย็นนะคะ ก็จะทำให้เราเย็นสบาย สวัสดีนะจ๊ะ ก็ส่งสติกเกอร์มาก็ขอบคุณมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสวัสดีนะจ๊ะ นิว สวัสดีคุณสุธีตั้งจิตเพิ่มความดีนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ ทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ 3 สาวก็สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายทุกช่วงทุกเวลา 326 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะโอ้เย็นสบายมากค่ะ
ไปโต้ตอบเด้อ
สวัสดีทุกกำลังใจที่แวะมาทักทายให้กับ 3 สาวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกช่วงทุกเวลาที่แวะทักทายมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันค่ะ ขอบคุณยายติ๋วสตอรี่ที่ส่งสติกเกอร์มารัวๆให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไฟเราก็เริ่มออกมาแล้ว บ้านเราก็ใช้ไฟ
ขอบคุณสุธีให้แม่
ขอบคุณสุธีขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณคุณสุธีนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยามเย็นเนาะช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณทุกแรงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณยายติ๋วยายหอมหวานคุณสุธีทุกคนเลยค่ะ ที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ้านเราก็มีถนนรถผ่านตลอดเวลาขอบคุณมากๆนะคะ
ทำช่องหรือเปล่าคุณสุธี
ผมอยากเห็นใจใคร ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาทักทายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกช่วงทุกเวลานะคะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ บรรยากาศเริ่มมืดเข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศดีเนาะ แสงอาทิตย์ก็ยังส่องแสงมาให้เป็นแสงสว่างอยู่นะคะ ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าบรรยากาศยามเย็น ความมืดก็มาเยือน แสงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังส่องแสงมาให้ ความสว่างแก่ โลกเราเนาะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้แก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะหนูเข้าไปช่วยไม่ทำอะไรไม่มีลูกไม่มีเมีย
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเหมือนกันนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ดูแลสุขภาพตนเอง พักผ่อนเยอะๆ ทานน้ำเยอะๆ พักผ่อนนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีที่รู้จักค่ะ คุณสุธีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่ที่ไหนก็พี่น้องกันเนาะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้บรรยากาศสวยดี มันมืด ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าจริง ๆสวยมากเนาะ
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่บางกระบืออ๋อยินดีที่รู้จักค่ะ
พญาอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่ภาคอีสานสกลนครค่ะ
อยู่คนละมุมเลยเนาะ <chuckles>
อืม
อยู่คนละภาคเลยค่ะ อยู่ภาคอีสานค่ะ
อืม คุยผิดช่องไหมเนาะ
อาจจะคุยผิดช่องหรือเปล่าถึงบอกว่าพญาอยู่ที่ไหนครับนะ
<chuckles>
ถามผิดหรือเปล่าเนาะ อันนี้สามสาวจ้า อยู่อีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ
บ้านพี่ผมก็อยู่อีสานครับค่ะ อยู่ที่ไหนก็พี่น้องกันเนาะอยู่อีสานก็เป็นคนไทยด้วยกันรักกันนะคะ
อา
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจสามสาวเด้อขอบคุณหลายๆเด้
เราก็มีญาติอยู่กรุงเทพเหมือนกันเนาะ <chuckles> ญาติก็อยู่กรุงเทพ
อ ขอบคุณอีหลีจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบเจอหลายๆขอบเจอหลายๆเด้อ
<chuckles>
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบเจออ้าว นี่ทำไมไม่เห็นมีดวงทำไมมีมันมีดวงดาว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะ อีสานบ้านเฮาก็หนาวตอนนี้หนาวอากาศเย็น
ลืมจออำจามแล้ว
กลางวันร้อนกลางคืนก็จะเย็นนะอีสาน อีสานบ้านเฮาเนาะแต่กรุงเทพน่าจะ ร้อน แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันเนาะอากาศร้อนอากาศหนาวแล้วแต่บรรยากาศ ภูมิภาคแต่ภาค
เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะต้องได้กลับบ้าน
อืม
อันนี้อยู่ที่บ้านสวนบ้านสวนนะ
นี่ก็บ้านสวนก็บรรยากาศก็จะดีนะคะ
อยู่ที่บ้านสวนก็อากาศเย็นสบายๆนะคะบ้านสวน เย็นสบายมากลมพัดเย็นสบาย
เย็นๆ อากาศกลางคืนมาก็จะเย็นๆกลางวันก็จะร้อนอบอ้าวแต่ก็พอทนได้ไม่อบอ้าวมากเนาะอากาศเย็นสบายนะคะเพราะว่าต้นไม้เยอะ
อืม
ต้นไม้เราเยอะนะคะ
ลมพัดมาก็เย็นสบายแล้ว
ลมพัดมาก็เย็นสบายนะคะอากาศเย็นๆ ต้นไม้เยอะออกซิเจนเยอะนี่เห็นไหมเราเปิดเสียสวยมาก
อืม
เปิดสว่างจะสวยมากเลย
นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสุธีนะคะส่งสติกเกอร์รัวๆมาให้ค่ะขอบคุณนะคะ
มีดวง มีดวง ดวงจันทร์จะเป็นนั่น
13นะคะตอนนี้13ครับตอนนี้
โอเคเดี๋ยวสักน้อย
ให้ไม่ได้20นะ
อืมได้11ละ11แล้วครับท่าน
ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขออนุญาตนะคะจะปิดไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอโทษนะคะคุณสุธีขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะจะกลับบ้านแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ